สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Youngstory ครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับหัวข้อของการ์ตูนชุดเรียกเขาไว้การอีกเช่นเคย กับภาพยนตร์ชุดเรียกเขาไว้กาภาค Zero นะครับวันนี้เราจะพาไปย้อนอดีตกันหน่อยนะครับสำหรับเบื้องหลังการถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งเหตุการณ์ที่ผมจะยกมานั้นเป็นเหตุการณ์ที่ต้องใช้คำว่าปั่นและฮาแล้วก็วุ่นวายพอสมควร และเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้น และใครๆหลายๆคนก็คงไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับตัวนักแสดง สอง คนที่เป็นนักแสดงหลักของภาพยนตร์เรียกเขาเวกาภาค Zero นะครับผมนั่นก็คือพี่ชุนอุรุงิกับคุณทากายุกิยามาดะนะครับผมซึ่งคุณชุนอุรุงิก็คือคนที่รับบทเป็น Genji Takiya และคุณทากายุกิยามาดะก็คือคนที่รับบทเป็น Serizawa Tamao นะครับผมว่าพวกเขาไปเจออะไรกันมาบ้างนะครับผมซึ่งมีรายการอยู่รายการหนึ่งครับที่ได้ไปสัมภาษณ์คุณชุนอุรุงิและได้มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่มีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเบื้องหลังการถ่ายทำหรือว่าเบื้องหลังกองถ่ายของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมซึ่งคุณชุนอุรุงิได้มีการสัมภาษณ์ว่าบทบาทนักแสดงเอ็กซ์ต้าหรือว่าบทบาทนักแสดงตัวประกอบนั้นได้มีการออดิชั่นผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมซึ่งแน่นอนครับแฟนๆเรียกเขาเวกาหลายๆคนเนี่ยก็อยากได้มารับบทเป็นนักแสดงเอ็กซ์ต้าเพื่อได้มาอยู่ในจักรวาลเรียกเขาเวกาฉบับภาพยนตร์ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นแค่ตัวประกอบก็ตามอะไรทำนองนี้นะครับผมซึ่งเอาเข้าจริงแล้วมันดันมีนักเลงจริงๆหรือว่าคนที่มีแก๊งจริงๆอะไรทำนองนี้นะครับได้เข้ามาออดิชั่นมาเป็นนักแสดงเอ็กซ์ต้าหรือว่าตัวประกอบในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งการถ่ายทำในภาคแรกนั้นจะมีอยู่ฉากนึงครับที่เป็นฉากพิธีเปิดการศึกษา ซึ่งในฉากนั้นเนี่ยก็ได้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งตัวประกอบเริ่มทะเลาะกันเองทีมงานสตาฟหลายๆคนจึงต้องเข้าไปห้าม จึงได้รู้สาเหตุว่าเหมือนว่าในกลุ่มก้อนที่เป็นตัวประกอบนั้นดันมีแก๊งคู่อริอยู่สองกลุ่มนะครับที่ไม่ถูกกันในชีวิตจริง มาแสดงร่วมอยู่ในฉากนี้ด้วย ก็เริ่มมีการทะเลาะกันวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยต้องเกิดปัญหาขึ้นแน่นอนนะครับผมทางทีมงานสตาฟเลยตัดสินใจว่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นกลับไปก่อนนะครับผมเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะและความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้บอกความตั้งใจของเขาว่าพวกเขาเนี่ยก็อุตส่าห์ตั้งใจมาเล่นเรื่องนี้เลยนะเพราะว่าอยากที่จะมาอยู่ในจักรวาลเรียกเขาเวกาอะไรทำนองนี้นะครับผมซึ่งพวกเขาก็ได้ข้อเสนอไปว่ากลับก็ได้นะแต่แลกกับการให้ถ่ายรูปกับ Genji Takiya หรือว่าคุณชุนอุรุงินั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณชุนอุรุงิเนี่ยได้กลับไปแล้วนะครับผมพอได้รับการติดต่อจากกองถ่ายว่าเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรทำนองนี้เกิดขึ้นเขานั้นก็ต้องกลับวกรถกลับมาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับเหล่าแก๊งสเตอร์หรือว่าเหล่านักเลงตัวจริงที่เป็นตัวประกอบเอ็กซ์ต้าในเรื่องนะครับผมและพอถ่ายรูปเสร็จก็มีการบอกว่าขอบคุณมากๆนะอะไรทำนองนี้นะครับผมเหตุการณ์เขาคลี่คลายไปนะครับพอได้ถ่ายรูปนั่นเองนะครับผมมาว่าถึงคุณยามาดะกันหน่อยนะครับผมผู้ที่ได้รับบทเป็นราชสีห์แห่ง Suzuran นะครับบทบาทสุดแกร่งอีกคนหนึ่งเลยนะครับในจักรวาลและเขาไวกา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยภาพ image ของแต่ละคนเนี่ยพี่ชุนอุรุงิเนี่ยก็จะเป็นหนุ่ม เอฟ โฟร์ เวอร์ชันญี่ปุ่น ส่วนคุณทากายุกิยามาดะเนี่ยก็จะเป็นหนุ่มรถไฟนะครับผมจากเรื่องเดนชาโอโทกุนะครับผมซึ่งถ้าใครหลายๆคนเคยผ่านหูผ่านตามมาแล้วเนี่ยก็พอที่จะทราบกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าบทบาทเรื่องนี้ของคุณทากายุกิยามาดะนั้นมันหนิมมากเลยนะครับ คือมันหนิมจนเราไม่คิดว่าเขานั้นจะกลายมาเป็นราชสีห์แห่ง Suzuran ได้เลยนะครับผม ซึ่งความคิดนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่ตัวผมที่เป็นคนพากย์และคนทำคลิป หรือว่าคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่นะครับผม ความคิดนี้ก็เกิดขึ้นกับเหล่าตัวประกอบเอ็กซ์ตร้าหลายๆคนที่ถูกคัดสรรมานะครับผม ซึ่งพวกเขาเนี่ยถูกออดิชั่นผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าช่องทางการสมัครต่างๆมานะครับผม ซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมกล่าวไปในข้างต้นก็คือว่ามันมีแก๊งจริงๆ มันมีนักเลงตัวจริงจริงๆที่ได้มารับบทนี้นะครับผม ซึ่งตัวประกอบหลายๆท่านเนี่ยก็ได้มีการแบบซุบซิบเม้าท์มอยกันนะครับว่าอย่ามาล้อเล่นกันหน้า บ้าหรือเปล่าจะเอาหนุ่มรถไฟกับ เอฟ โฟร์ มาเล่นเป็นตัวละครหลักในภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรทำนองนี้นะครับผม ซึ่งตัวคุณทากายุกิยามาดะก็ได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งให้ฟังนะครับว่าเมื่อตอนเช้าเนี่ยเขาไปถึงกองถ่ายมันก็จะมีจุดสูบบุหรี่ของในกองถ่ายอยู่นะครับผม ตัวประกอบหลายๆท่านก็จะไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้น ซึ่งตัวของคุณยามาดะเนี่ยก็มีมารยาทดีนะครับ ก็เลยไปกล่าวทักทายอรุณสวัสดิ์ไปนะครับผม ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ชำเลืองมองมาแล้วก็หันหน้าหนี คือโดนเมินใส่นั่นเองนะครับผม โอ้โห เป็นไงล่ะครับ ราชสีห์ Suzuran โดนตัวประกอบเมินใส่คิดดูจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวคุณยามาดะเนี่ยก็คิดในใจนะครับว่าเขาคงคิดว่าหนุ่มรถไฟอย่างผมเนี่ยจะมีดีตรงไหนมารับบทเป็น Serizawa Tamao แห่ง Suzuran นะครับผม อ่า อะไรทำนองนี้นะครับผม แต่พอหนังฉายเข้าไปแล้วเนี่ยตัวประกอบก็ดีใจใหญ่เลยนะครับว่าเฮ้ยหนังดีมากเลย ผมก็คิดในใจนะครับว่าเฮ้ยตอนนั้นยังเมินใส่เราอยู่เลยนะครับผม อะไรทำนองนี้นะครับผม ซึ่งตัวหนังภาคแรกนะครับได้ทำรายได้สูงสุดไปที่ สองพันห้าร้อย ล้านเยนนะครับผม ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด นะครับผมก็รู้ๆกันอยู่นะครับสำหรับแฟนๆดีกาอย่างพวกเรานะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขอขอบคุณเพจญี่ปุ่นเบาๆนะครับที่ได้นำเอาช่วงช่วงหนึ่งของรายการที่ไปสัมภาษณ์คุณชุนอุรุงิมาแปลเป็นไทยให้เราได้อ่านกันนะครับผม ซึ่งผมจะติดลิงก์ที่มาของโพสต์ไว้ใต้ description รวมถึงตัวของรายการที่ไปสัมภาษณ์เองผมก็จะติดลิงก์ไว้ใต้ description เช่นกันนะครับผม ถ้าหากใครอยากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคลิกที่ใต้ลิงก์ description ได้เลยนะครับผม โอเคครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Youngstory นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ